สวัสดีครับผมพ่อค้าวรวิชนะครับในวันนี้ผมก็มาเปิดแผงผลไม้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ มามามา ผมก็ได้มาเปิดแผงขายผลไม้แล้วนะครับโดยหลักๆก็จะมีอะโวคาโดนะครับก็ราคาก็ตามนี้เลย หนึ่งกล่อง สามกิโลกรัมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งนะครับ สดๆจากสวนเลยนะครับนี่ต้นก็อยู่ตรงนี้เลยอยู่ใต้ต้นอะโวคาโดเลยทีเดียว นี่มานี่ มามากินกล้วยมา นี่มีกล้วยด้วยนะครับแต่ว่ากล้วยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับ ห <laughs> รือใครจะซื้อถ้ามีก็ขายนะครับ อ่ะจับไว้อ่ะจับไว้กินไม่กิน
แต่ลูกบอลดู
เตะลูกบอลอยู่
จับลูกบอล
จับลูกบอลอยู่อ๋อโอเค ก็ เก็บสดๆมาจากสวนเลยนะครับแล้วก็แถวหน้าบ้านอะไรก็มีอยู่ สองสาม ต้นนะครับ หลังบ้านอีกนะครับ ก็ใกล้หมดแล้วนะครับช่วงนี้
พ่อดูไอชี
อือหือ ไปโชว์ตรงนี้โชว์ตรงนี้ ไปทำโชว์ตรงนี้ไป ทำโชว์ตรงนี้ตรงนี้เออ ก็เก็บมาขายจนเยอะแล้วนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อได้เลยนะครับที่นี่เลยนะครับที่ที่ไหนนะครับที่นี่นะครับบ้านผม แต่ไม่เอาดีกว่านะครับส่งทางออนไลน์ง่ายกว่านะครับส่ง ขนส่งง่ายกว่า สามโลก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ
ท้องตัวใหญ่แล้ว
ฮะ โอ้โหท้องใหญ่จังเลย แล้วแต่บางต้นบางครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยก็มีลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับบางครั้งก็มีลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับแต่แค่บางครั้งบางครั้งก็เล็กๆนะครับบางครั้งก็ พวกเท่านี้นะครับเล็กๆแค่นี้ นี่ เล็กๆก็หนึ่งกล่องเนี่ยก็จะรวมๆกันไปนะครับก็อาจจะได้ลูกใหญ่สัก ลูกสองลูกสามลูกบ้างลูกกลางบ้างลูกเล็กบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยไปเก็บบางต้นเนี่ยเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะบางกล่องก็จะได้แต่เล็กแล้วก็ใหญ่ได้น้อยอะไรอย่างนี้นะครับบางครั้งก็ได้ใหญ่ แล้วก็ได้กลางเยอะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่บางที แต่ว่าเต็มกิโลแน่นอนนะครับสามโล บางคนบอกเอ้ยทำไมได้แค่สิบเอ็ดลูกอะไรอย่างนี้นะครับก็หมายความว่าได้ลูกใหญ่นะครับบางคนบอกโอ้ยผมได้ตั้งสิบห้าลูกอะไรอย่างนี้ก็ก็คือจะได้ลูกเล็กนะครับก็คือง่ายๆเลย ส่วนกล้วยนะครับกล้วยเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือกล้วยอะไรนะครับผมเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ส่วนผมผ่ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็นี่เลยนะครับผ่าออกมา เนื้อก็จะประมาณนี้อันนี้ยังไม่สุกนะครับผมผ่าโชว์เฉยๆนะครับ
พ่อถ่ายไอ้ พ่อถ่ายไอ้อยู่ด้วยสิ
ไทโวอ่าอ่าจะพูดอะไร
ทั้งตัวเลย
โอ้โหท้องตัวใหญ่ <laughs> ท้องใหญ่ๆเหรอ
ผมกินข้าวแล้วท้องตัวใหญ่นี่
อ๋อกินข้าวแล้วท้องใหญ่เลย
แล้วแม่ดูท้องไอ้อยู่ตัวใหญ่
หนึ่งกล่อง สามกิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารวมส่ง ก็ มีทั้งผิวสวยผิวไม่สวยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเนี่ยลูกเล็กเนี่ยบางคนบอกเอ้ยอ่อนหรือเปล่าแก่นะครับดูเม็ดนะครับแก่แล้วเอาไปปลูกนี่ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยบางลูกเนี่ยบางคนเนี่ยผ่าออกมานะครับเจอเมล็ดเจอขาวๆไอ้ตรงเมล็ดนี้บอกโอ้ยขึ้นราหมดแล้วหมูอ้วนทิ้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ที่จริงคือมันไม่ได้ขึ้นราอะไรนะครับมันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ เนี่ย บางทีเนี่ยเนี่ยแกะออกมาเนี่ย มันก็จะมีไอ้เปลือกเมล็ดเนี่ยมาติดอยู่กับไอ้เนื้อตรงนี้นะครับแล้วก็เอาช้อนขูดออกแค่นั้นแหละนะครับกินได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืมกล้วยกล้วยก็ไม่มีอะไรนะครับเอามาโชว์เฉยๆ เนี่ยหนึ่งโลก็ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่หนึ่งโลสามโลหนึ่งกล่อง นี่กี่ลูกแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าลูกลูกลูกใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าถ้าลูกประมาณนี้เยอะกว่าก็จะได้สิบสอง สิบสามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย สามโลหนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารวมส่ง ผมก็ตั้งแผงขายอยู่ใต้ต้นนี้เลยนะครับ ถ้าขายตรงนี้หมดก็เก็บจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมๆเข้าไปนะครับนี่เลย เต็มต้นไปหมด แล้วก็พวกลูกใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ใต้ใบไม้นั่นเลย แอบอยู่ใต้ใบไม้มองไม่ดีนี่มองไม่เห็น เลยเต็มไปหมดเลย นั่น ห้อยกันตรงเต็งตรงเต็งอยู่นู่นเลย เยอะมาก แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ทางฝั่งด้านนี้ พาไปดูนะครับ นี่เลย เต็มต้นเช่นเดียวกัน พื้นเมืองเนี่ยมันจะมีหลายรูปทรงมากนะครับทั้งกลมทั้งรีทั้งยาวทั้งทรงน้ำเต้าแบบนี้มีหมดนะครับ เต็มต้นเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็อีกต้นหนึ่งต้นใบเยอะๆตรงนู้น ต้นนู้นมีไม่เยอะนะครับมันแอบๆอยู่ใต้ใบ เมื่อกี้มีลูกหนึ่ง ลูกนี้นะครับมันไม่สวยเลย แต่ว่ามันนิ่มๆแล้วไม่รู้ว่ามันสุกหรือยัง ลองผ่าออกมาเนี่ยมันมี ตามนี้เป็นรูตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ ไม่สวยก็เลยไม่ได้ส่งขายนะครับรู้สึกว่ามันจะนิ่มๆแล้ว น่าจะสุกกินได้หรือเปล่านะครับต้องผ่าดู ถึงจะรู้ ว้าว อืมเนื้อลูกนี้เนี่ยเนื้อมันก็เหลืองๆคล้ายๆกับพวกที่ยังไม่สุกนั่นแหละนะครับ ลูกนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำหน่อย
แต่ไม่มีปัญหา
มันก็มีหลายแบบมากนะครับพื้นเมืองนะครับมันมีทั้ง บางต้นบางลูกเนี่ยมันเนื้อก็จะเหนียวแบบอร่อยเหมือนพวกพันธุ์ดังเลยนะครับบางต้นก็จะเป็นน้ำหน่อยแบบโอ้โหสู้พวกพันธุ์ดีๆไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเอาอะไรมากกับพันธุ์พื้นเมืองนะครับ แต่ว่ามันมันดูแลง่ายนะครับพันธุ์พื้นเมืองถ้าเป็นพันธุ์ดีๆเนี่ยเราต้องดูแลอย่างดีนะครับไม่งั้นเนี่ยแมงเจาะหน่อยนี่ตายแล้วแต่ถ้าพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเนี่ยต้นที่สองต้นผมผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย อายุน่าจะสิบกว่าเกือบยี่สิบปีนะครับมันยังอยู่ของมันจนสูงใหญ่ไปนู่นเลยนะครับ มันดูแลง่ายไม่ต้องดูแลเลยนะครับปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ตามธรรมชาติเลย เนี่ยครับกินง่ายๆแค่นี้แหละ ใส่น้ำตาลทรายกิน บางคนก็ใส่นมเนย น้ำสลัด น้ำผึ้ง เหล้าขาวอุ้ยเหล้าขาวไม่ใช่นะครับ <laughs> กินกับเหล้าไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม อร่อยเลยทีเดียว ไอ้โวกินไอ้นี่มา ฮะ
ไอ้อูกินจนเบื่อแล้ว
<laughs> กินจนเบื่อแล้ว
ปู่ปู่ทำให้กินจนเบื่อไม่อยากกินแล้วเกลียดแล้วไอ้อู
อืม อืม เนี่ยการกินก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ
ตามใจ
ถ้าใครกินไม่เป็นเนี่ย ก็ ผ่าแล้วก็กินแค่นี้แหละนะครับใส่ปากแค่นี้แหละครับ เนี่ยเราจับอะนิ่มๆอะก็คือมันสุกละแต่ถ้าเราจับแล้วมันยังแข็งโป๊กอะโอ้ยมันยังแข็งอยู่กินไม่ได้ถ้ามันนิ่มอย่างเนี้ยกินได้
เขา
บางลูกเนี่ยสุกมันก็จะออก สีเข้มๆหน่อยม่วงๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่าให้สุกเกินไปนะเพราะถ้าสุกแล้วก็ต้องรีบกิน
อืม ใช่จับปุ๊บนิ่มนิดนึงอะนิ่มๆแบบเนี้ยคือกินได้ละแต่ถ้านิ่มจนแบบเละก็เละเกินไม่อยากกิน
อะโวคาโดนี่ถ้าสุกแล้วไม่กินนี่จะเน่าเลยนะเน่าไวนะ
อืม นะ เรากินได้ถึงเปลือกเลยนะครับ
กินแล้ว
อืม
อ่าน
หมดคืออย่างนี้ หมดแล้ว อืมอร่อย อืมสุดยอด คลิปนี้ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับมาขายของเฉยๆนะครับ
ใกล้หมดแล้ว
อืมตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ที่สวนก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วก็ตรงบ้านนี้ก็เหลืออีกสองสามต้น
สองต้นสามต้นเองที่สวน
อืม ที่สวนก็เหลือสองสามต้นที่ยังไม่เก็บแล้วก็ที่เก็บรอบแล้วแล้วก็ยังเหลือเพราะที่รอบแล้วเนี่ยมันยัง ไม่โตพอนะครับตอนนี้ก็น่าจะโตพอละ ใครสนใจนะครับแอดไลน์ หมูอ้วนที่ผมขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะครับหยุดคลิปแล้วก็ ใช้อีกเครื่องหนึ่งที่เป็นไลน์สแกนหรือว่าจะบันทึกหน้าจอแล้วไปสแกนในไลน์เอานะครับจากภาพนะครับ ชื่อว่า นี่นะครับชื่อไลน์ชื่อว่าจารุมนนะครับแซ่เกอนะครับเป็นรูปอะไรหมูอ้วนเป็นรูป
เป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดม่วงนั่งอยู่
อ๋อเป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดโม้งนะครับก็ ทักไปเลยนะครับแต่บางทีก็จะตอบช้าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับบางทีต้องแพ็คอะไรพวกนี้อีกแพ็คให้ลูกค้าอีกนะครับ
บัญชีกูมีบัญชีเดียว
อืมบัญชีก็ชื่อจารุมนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไปคุยในกันในไลน์ก่อนนะครับ
บางคนกลัวเป็นมิจฉาชีพไงสามารถโทรเข้ามาได้เลย
อืม แต่ว่าอย่าไปจีบหมูอ้วนครับหมูอ้วนมีผัวแล้วโอ้คงไม่มีใครจีบหรอกนะครับ <laughs> โอเคสำหรับ หนึ่งกล่องสามโลร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย ใครบอกว่าโอ้โห แพงเกิน ก็ไปซื้อตามตลาดเอานะครับบางที่ก็จะถูกนะครับบางที่ก็จะแพงที่มันแพงเนี่ยเพราะว่า ค่ากล่องก็สิบกว่าบาทแล้วนะครับแค่กล่องแล้วก็ค่าส่งอีกนะครับ เป็นร้อยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ใครพอใจที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับบางที่อาจจะแบบเอ้ยทำไมที่นั่นมันถูกทำไมไอ้หมูอ้วนขายแพงอะไรอย่างนี้นะครับก็ไปซื้อที่ถูกๆนะครับแต่ที่ผมไม่รู้ว่าเขาขายกี่บาทยังไงนะครับอาจจะแพงบ้างถูกบ้าง หลายราคานะครับหลายสายพันธุ์อะไรอย่างนี้แต่นี่พันธุ์พื้นเมืองบอกกันเลย ขายราคานี้ไม่ต้องห่วงนะครับทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ได้กินแน่นอนนะครับสมสมมุติว่า อันนี้ สมมุติว่าซื้อไปนะครับแล้วมัน มันเสียนะครับสมมุติว่าเสียสองลูกนะครับสมมุติว่าพวกนี้กินได้หมดเสียสองลูก ก็ชั่งกิโลมาเลยนะครับหรือไม่ชั่งก็ใช้กิโลมือเอานะครับไม่มีไอ้กิโลเมตรโอ้ยกิโลกรัมนะครับก็ใช้มือ
ถ่ายรูปมา
ลูกนี้น่าจะหนักห้าโลอะไรอย่างนี้นะครับก็ทักมาบอกหมูอ้วนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปว่ามันเน่าหมูอ้วนลูกนี้ มันหนักห้าโลนะคืนเงินมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับบอกได้นะครับ อันนี้ก็สองลูกก็ไม่มีกิโลก็ใช้มือเอานะครับแบบ อืมอันนี้สองลูกน่าจะแปดโลอะไรอย่างนี้นะครับอืมก็ก็คิดเอาเองนะครับ <laughs> แปดโลก็บอกหมูอ้วนนะครับว่า
ขายแค่สามโลมันแปดโลได้ไง
<laughs> ซื้อไปสามโลเสียสองลูกแปดโลอะไรอย่างนี้นะครับไปหลอกหมูอ้วนเอานะครับหมูอ้วนโง่นะครับหลอกได้ <laughs> ว่ากันไปนะครับ ก็เสียเท่าไหร่ก็คืนเงินเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าซื้อไปแล้วไม่มี แบบเสียแล้วไม่ได้กินอะไรอย่างนี้แน่นอนครับเสียก็คือคืนเงินนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
สมมุติเสียทั้งกล่องอ่ะเออไม่ต้องเกรงใจหมูอ้วนนะครับที่สวนหมูอ้วนมีเยอะ เสียทั้งกล่องเนี่ยก็ทิ้งทั้งกล่องแล้วก็บอกเสียหมดคืนเงินมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่คืนร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเพราะว่าต้องหักพวกค่าส่งค่ากล่องอะไรไปก่อนนะครับ
หักค่าส่งไปเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะ
เจ็ดเก้าล่ะ
อ่ะเดี๋ยวหักค่าส่งไปเจ็ดสิบเก้าแล้วก็คือหนึ่งร้อย
โอเค ทั้งกล่องอ่ะคืนหนึ่งร้อยนะครับอืมถ้าเสียทั้งกล่องนะครับบางบางบางคนนะครับซื้อไปไม่ใช่บางคนหรอกอ่าก็ซื้อไปนะครับแล้วแอบกินนะครับแอบกินให้หมดนะครับแล้วค่อยมาบอกหมูอ้วนนะครับว่าหมูอ้วน เสียหมดเลยไม่ได้กินแต่ว่าทิ้งไปไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ มามามาหลอกหมูอ้วนนะครับ
รีบรีบไปหาพ่อรีบรีบไปเดี๋ยวพ่อพี่ถ่าย
<laughs> มาหลอกหมูอ้วนจะได้เงินคืนแล้วก็ได้กินของฟรีด้วยนะครับ
รีบไปหาพ่อ
<laughs> แต่ก็ว่ากันไปนะครับคงไม่มีหรอกนะครับ <laughs> ก็พอใจที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับถ้าในห้างเนี่ยลูกเท่านี้นี่อาจจะเป็นร้อยก็ได้นะครับ <laughs> หรือว่าอาจจะ
หกสิบ
อืมแต่ว่ามันไม่ได้สดๆแบบนี้มันแบบเก่าๆนานๆแล้วนะครับเพราะมันผ่านมาหลายที่นะครับ
ไปห้าง
ก็น่าจะง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับก็ ใครสนใจก็แอดไลน์ไปคุยสั่งจากหมูอ้วนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็รอลูกค้ามาซื้อตรงนี้มาตั้งนานก็ไม่มีใครผ่านมาเลยนะครับมีแต่เอ
จะเข้ากล้องด้วย จะเข้ากล้องด้วย
มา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 เข้ากล้องเร็ว มาซื้อผลไม้ให้พ่อหน่อยเร็ว เอากี่กิโลไอ้โบ เอากี่กิโล
เอากิโล
เอากี่ลูก
ไม่เอา
ไม่เอา เฮ้ย โอเคไปดีกว่านะครับ ฝนจะตกแล้วเก็บร้านเลยดีกว่าเดี๋ยวฝนตกอีกหนีไม่ทันสวัสดีครับอย่าลืมสั่งซื้อนะครับอืม เก็บร้านดีกว่าเดี๋ยวฝนตก
แล้วก็เกิดอะไรนะ
เก็บร้าน
เป็นไรไหนอ่ะ
นี่ไงเก็บร้านนี่ไงเดี๋ยวฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตก
ไปละ
อืมไปไปไปฝนจะมาแล้ว